สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์บิดรูบิกนะครับ
ไม่ได้มารีวิว
ไม่ได้มารีวิว
อืมมือใหม่ใช่ไหมครับเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มหัดฝึกหัดที่จะบิดลูกบิด
มือใหม่ครับเพิ่งเริ่ม
อันนี้ก็จะลองดูนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ อันนี้ก็ยังเละอยู่ แต่ว่าเพื่อป้องกันการเตรียมนะครับ
จะให้เละ
จะให้น้องน้องครีมนะครับ ช่วย
จัดการ
ทำให้มันเละมากกว่านี้นะครับ บิดเละเลยจ้า เอาให้เละเทะเลยจ้า แล้วเดี๋ยวจะให้พี่เว็บลองทำดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ เพิ่งฝึกมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ไม่นานครับแค่หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ก็ฝึกจากการดู YouTube ด้วยอะไรด้วยอ่านจากเว็บไซต์ด้วยหลายอย่างนะครับ
ใช่ครับ
โอเค เละพอหรือยังคะ พอยังคะ โอเค อ้าวนี่เละ โอ้โหเละมาก อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ พี่เว็บลองทำดูเริ่มเลยครับ
แต่เรา
เช็ค มือครีมมัน
นะครับ อืม ก็ดีครับ เป็นการเพิ่มความมันความลื่น
<laughs> เหนียวอ่ะ ลื่นที่แบบหืม
<laughs>
แย่แย่แย่
เป็นการทดสอบดู
เละ ทาเพิ่งทาน้ำมันเอง
เป็นการ
ลื่นปื๊ด
ทาน้ำมันมะพร้าว
ใช้ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่อยากจะบิดลูกบิดนะครับ หรือว่ารูบิกนะครับ
จับจับไปเดี๋ยวก็แห้งเอง
รูบิกนี่ก็เป็นของเล่นนะครับ ที่แข่งกันทั่วโลกเลย เป็น challenge ทั่วโลกนะครับ
และทำให้เด็กฉลาด
ใช่ ได้ฝึกสมาธิฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่บิดเนี่ยก็ต้องมองด้วยว่าสีไหนคู่สีไหนนะครับ
นะแล้ว
น้องครีมบิดได้ยังคะ
อย่าง
ยัง แล้วเห็นพี่เว็บทำนานไหมคะ
นาน
นานนะ อืม อืม นี่ก็เพิ่งซื้อรูบิกได้ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ที่ Toys R Us นะครับ จริงๆใช้ลูกบิดที่ไหนก็ได้ครับ ตลาดนัดทั่วไปก็มีขายครับ แต่ว่าซื้ออย่างดีหน่อยก็จะดีมันก็จะลื่นหน่อย แค่นั้นเอง หรือรูบิกที่ไม่
แต่
แต่ลื่นกว่านั้นก็คือมือครีมมันลื่น
ได้เป็นสี อ่าใช่
ลาลา
หรือที่มันเป็นไม่ได้เป็นสีสีก็จะมีเป็นลวดลายเป็นลายการ์ตูนอะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันจะมึนๆ
ลายการ์ตูน
เออ มันจะมึนๆหน่อยนะดูยากเออ
มึนลาย
มันจะดูยากๆหน่อยอ่ะ ถ้าเป็นสีมันก็ง่ายหน่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่
ดูลายมันงงงแล้วมันไม่มีสมาธิ
แล้วแต่ความชอบ อืม แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ นี่ก็จะลองดูว่าจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ ตอนที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ต้องมาลองดูกัน อันนี้เพิ่งฝึกต้องออกตัวไว้ก่อนว่า
มือเร็วนะ
ไม่ได้เก่งอะไร
มือใหม่ครับ
มือใหม่หัดบิด
หัดไม่ใช่หัดครับ
<laughs> ไม่ได้เก่งอะไรต้องลองทำดู
แต่เป็นหัดบิด
จะทำได้หรือไม่ต้องมาดูกันครับ
งงแล้วงงแล้ว
ต้องมีสมาธินะครับ
อ้าวเฮ้ย
ต้องมีสมาธิ
แดงกับเขียว อ๋อ รู้แหละ
อย่าวอกแวกนะครับ
โอ้โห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 มือเร็ว เรียกว่ามือเร็วนะมือเร็ว
พอสองเสร็จ
ต้องมีสมาธินะครับ ตอนนี้ต้องใช้สมาธิสูงมากนะครับ ตอนนี้
ทำ ทำปลา
ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ ตอนนี้
ใช่ครับ ใกล้ ใช้เวลาไปดีมาก
อย่าชมตัวเองครับ อย่าชมตัวเองครับ ต้องให้ผู้ชมชมนะครับ อย่าชมตัวเองครับ ทำให้สำเร็จก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งฝึกบิดก็ยัง
จะได้ดี
ไม่คล่องเท่าไหร่
บิดเร็วมาอู้ได้แล้วสีเหลือง
ไม่เต็มครับสีเหลืองเต็มแล้ว
ไม่คล่องเท่าไหร่
เก่งมากเลย
อืม สีส้ม
แล้วสีเขียว กับอีกหลายสี เหนียว
รู้สึกว่าจะเป็น
นะครับ ได้ได้ด้านหนึ่งแล้ว
รูปเป็นร่างแล้ว ยังไม่ได้ครับ เอาให้ได้ก่อนครับ
มาแล้วสู้สู้
เอาให้สมบูรณ์แบบก่อนนะครับ
สู้ จำไม่ค่อยได้
ต้องใช้สมาธินะครับอันนี้
อืม
น่าจะเข้าสู่นาทีที่สี่กำลังเริ่มนาทีที่ห้านะครับ
เสร็จ
สมบูรณ์ไหมครับเดี๋ยวเขาดูหน่อยครับ โอเคใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณห้านาทีถ้าดูจากคลิปวิดีโอตอนนี้ที่ถ่ายนะครับประมาณห้านาทีเสร็จ
เดี๋ยวทำให้เนี่ย
นาที
สมบูรณ์ไหมครับขอเช็คนิดนึงครับ
ใช่ครับ
ขอเช็คนิดนึงครับ
หน้าแรกสีขาวเต็ม
สีขาวเต็มสีแดงเต็มสีน้ำเงินเต็มสีส้มเต็มสีเขียวเต็ม
สีแดงเต็ม น้ำเงินเต็ม ส้มเต็ม สีเหลืองเต็ม
สีเหลืองเต็มโอ้ นี่ก่อนครับอันนี้ก่อนครับขอสัมภาษณ์นิดนึง อันนี้เราฝึกจากที่ไหนครับผม
อ๋อ ต้องให้เครดิต ลุงกากากนะครับ
ลุงกากากนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ช่วย
ไปดูมาแล้วก็แบบดูง่ายนะครับ
ดูง่ายดูไปกี่ครั้งครับ
ประมาณสิบกว่าครั้งครับ
สิบ <laughs>
จำไม่ได้ไม่รู้
ต้องขอบคุณคลิปลุมกากากแต่ว่าในการบิดของเราเองก็ได้สูตรของเราเองด้วย
ใช่ครับ
ที่ไม่เหมือนลุมกากาก เป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
ทีนี้เพื่อนๆน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากได้สูตรนี้ หรืออยากดูคลิป เราจะทำคลิปเฉลยให้ ถ้ามี
เจ็ดยา
คนที่คลิกไลค์ YouTube คลิปนี้
มากกว่า
มากกว่าเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบไลค์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะเราก็จะทำคลิปเฉลยให้ดูนะครับ ว่าเรามีสูตรยังไง
เราสอนด้วยค่ะ
อืม ช้าช้าชัดชัดๆนะ ไม่เอาแบบลุมกากๆเร็วๆ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เอาแบบช้ากว่านั้นอีก slow motion เลย
ครับ
โอ้
เอาแบบคนทำไม่เป็นต้องเป็นได้แถมยังมี lecture note จดให้ด้วย
อ่า
จริงไหม
ถูกต้องครับ จริงครับ
อ่าอันนี้ใช้เวลามา ห้า นาทีเสร็จนะครับอ่า
ขอดูนะ
อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะได้สูตรการสอนและมี short note มาให้ด้วย ดูง่าย สี่หน้ากระดาษจบใช่ไหมครับ
ครับ
ตึง
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ก็ กดไลค์
ตึงตึงตึง
คลิปนี้แล้วก็กด สับตะไคร้ด้วย channel นี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปครับ
สับตะไคร้
สามสิบครับ
สามสิบ ใช่ไหมครับ แล้วทำเลยนะครับผม
ทำเลยครับ
อ่า
อ่ะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครบทุกด้าน